เอาครับเอาครับ โอ้ช็อตสุดท้ายครับ สุดท้ายละท้ายสุด โอ้ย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 
เอาอีกแค่บาทแน่ขออีกแค่บาทแน่เถอะ
เอาครับเอาครับ
ตัวนั้นกำทุกคน
เอาครับเมืองช็อตเด็ดปะใต้ครับช็อตเด็ดปะใต้ครับ ช็อตเด็ดปะใต้ครับดู เมืองกลสะดุ้งเมืองกลสะดุ้ง
เยี่ยงออก
เมืองกลสะดุ้ง อือ เฮ้ย หมดคำสีเว้า
หมดคำสิเว้า
ถุงถุงนั่นจะพายมาอยู่ไหนล่ะ บ่ สองถุง
เอาครับ เมืองเมืองช็อตเด็ดยาวๆครับปะใต้ครับ เอาครับสังเกตก้นสะดุ้งเด้อสังเกตก้นสะดุ้งเด้อ สังเกตก้นสะดุ้ง มึงเนี่ย มึงก้นสะดุ้งมึงก้นสะดุ้งเอาครับมึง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 
ไปยังไงขาวเจ
โอ้ทางนู้นได้ ปลาตะเพียนบ่
บ่ได้เมื่อแล้วเจ้านั่น
ปลาปีเลยบาท
หนุนครับทางหนุนได้ปลาตะเพียนครับ
ตัวใหญ่เลยนั่น
ได้ปลาตะเพียนครับปลาตะเพียนก็คืนครับ
อันนั้นตักโลดเออ มันยังมันอยู่
เอาเอาเอา เมืองกับปลาใต้อีกครับเมืองกับปลาใต้อีก โอ้ เมืองเนี่ยครับเมืองเนี่ยเนี่ย ก้นสะดุ้งเพิ่นไหมครับนะ สมกับเพิ่นเอาหมอมาตักอยู่ครับ ถ้าเพิ่นเอากะละมังมาตักย้อนซ่อนก็นี่มัน เฮ้ย
เอาอีกเอาอีกจะเฝ้าเมื่อ
ส่วนแต่หมูเมืองเอาอีกเอาอีกบ่โอ้คำมาปลาปลากระเทียมถึงหรือมั้งนี่
อืมมันกำลังขึ้นมา
เนาะ เราจะห้องอีกแล้ว
เอาครับเอา ตุ่นกับปลาใต้อีกครับ
ไม่ปันไดโก
โอ้ ตุ่นไปเรื่อยๆขนาดบ่ปันใดได้นี่คุณนะ
ว่าเดี๋ยวเอ๋ยเอ๋ยมาหัดเอ๋ยบ่ได้แย่งอันนั้นมันจะทาง
อืม
ขาสะดุ้งเอื่อยมันบ่เทียงเทียง
มันถ้าว่างแจบก็ได้เนาะ มันกันยาวๆครับมันกันยาวๆคุณน่ะปลาโดดคุณครับ
เอาไว้โดนๆนะคะ
ดาบตามกันนะเพิ่นน่ะ
เออเอาไปฝากรถที่ล่ะ
มีมอไซค์เอา
เอาครับเอาเอาเมืองอีกรุ่นอีกครับ ช็อตนี้ครับตาไพลี่ครับโอ้ยพญาไพลี่ยังน่ะ ก้นมันขึ้นเป็นจังสันพญาไพลี่
เร็วปลา ปลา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 
โอ้ยมึงก้นสะโอ้ยก้นสะดุ้งเพิ่นครับมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย เอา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 มาลุ้นครับ ปลาใต้ปลาใต้ ก้นสะดุ้งปลาใต้เป็นไง
เด็กส่งอยู่ส่งอยู่
โอ้ยก้นสะดุ้งไหม เอาครับครับครับ โอ้ยอย่าหาว่าผมเบาดูเด้อผมอ่อนซ่อนปลาครับ มาเด้อมาเด้อมาตึก
โอ้ยังมันทั้ง
อีกสองบาทอีกสองบาท
เพิ่นว่าอีกสองเทือครับอีกสองเทือพากันกลับบ้านครับเนี่ยค่ำละ แสงน้อยแล้วครับแสงน้อยๆแสงน้อยๆแล้ว
ต้นเมื่ออย่างเมื่อบ่ต้นเมื่อเมื่อต้น
เอาครับรุ่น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 เมืองเมือง เมืองสะดุ้งเพิ่นครับพี่น้อง
มันเลยตัดกระได
โอ้ยเมืองครับเมือง
นั่นเลยเนาะ หางไหนมีผู้เบิ่งให้อยู่เฮ้
ผมจะว่าพาเพื่อนเพื่อนเนาะ
สิคักพอเล่าพอย้ายสอง เตียหัน
เอาเอาเอาสุดท้ายสุดท้ายบัดนี้สุดท้ายเด้อ
อ่าเอา
เอาครับ
ยกความกันเอาเร็วๆเอาลงเยเล็บเร็วๆยกความกันเกิดเลยบัดนี้
ซอสชุดท้ายของวันครับ
พ่อ
เดี๋ยวเล็ดนี่คักอยู่
อันนั้น เพิ่นเพิ่นมารถรถของเพิ่นตั้งหากอยู่เพิ่นกลับได้อยู่ เอาครับเอาครับ
โซ่โซ่
โอ้ ช็อตสุดท้ายครับ สุดท้ายละท้ายสุด
บ่ได้อะไรอีกอยู่
โอ้ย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 
เอาอีกแค่บาทแน่ขออีกแค่บาทแน่เถอะ
เอาครับเอาครับ
แถมให้แน่
เอา
ว่านี่
แถมมาบัดนี้แถมมาแถมคุณอ่ะ
เอา เมืองเมืองตาไพลี่ครับเมืองตาไพลี่ช็อตสุดท้าย ตาไพลี่เฮ็ดหยังอะตาไพลี่
มาบาดสุดท้ายอีหลีบัดนี้
ตาไพลี่ช็อตสุดท้ายครับ
อันพวกมันพอหลานอันนี้
เอาเอาครับ
กูดาเบิ่งแดงเย็น
เอามานำเลยมือน่ะ
เอาอย่าพากันเวียนหัวเด้อ
มานำเลยมือน่ะ
ผมอยากให้เห็นว่ามันได้หลายหม่องครับได้หลายหม่องหลายจุดเอาเอาเอาปะตายสอนจุดไทยอีหลีเนาะ
ใช่ใช่ นักตึงละโก้เอ้ยคุณ
โอ้อ๋อพอดีพองามพอดีพองาม อ่าโอเคโอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นุชโก้ ชาแนล นี่นะครับเด้อเป็นกำลังใจนุชนะครับ แชร์ให้ในเด้อแชร์ให้ในเด้อครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ขอให้หากินมันหมานเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ อ่าน้องนุชบ๊ายบายกันนะ โอเคครับ
มาเบิดแล้ว